ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นคนแอฟริกันผิวดำ ฝันเห็นคนแอฟริกันผิวดำแปลว่าอะไร ฝันเห็นคนแอฟริกันผิวดำ ฝันเห็นคนแอฟริกันผิวดำ ช่วงนี้คุณควรจะระมัดระวังคำพูดหน่อย ช่วงนี้มีคนจ้องจับผิดคุณอยู่ ตอนนี้มีคนจ้องจับผิดคุณอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณน่ะจะต้องระมัดระวังตัวเองให้มาก การงานการเงินของคุณเนี่ยมันจะมีความก้าวหน้านะ ช่วงนี้ควรงดเล่นการพนัน ช่วงนี้ควรงดเล่นการพนัน ช่วงนี้ คุณจะโดนคนนินทาถูกใส่ร้ายป้ายสี ช่วงนี้คุณควรจะปรึกษากับบุคคลที่น่าเชื่อถือในการลงทุนทำธุรกิจ คุณควรจะแบ่งเงิน คุณควรจะแบ่งเงินน่ะออมให้มาก ช่วงนี้ควรงดเล่นหวย ช่วงนี้ควรงดเล่นหวย คุณมีผู้หลักผู้ใหญ่อะคอยอุปถัมภ์นะ คุณใช้เงินเก่งเกินไป ช่วงนี้ควรงดเล่นหวย สิ่งที่ลงทุนน่ะมันขาดทุนนะ ช่วงนี้ดวงยังไม่ค่อยดี มีคนจ้องหาเรื่อง มีคนจ้องจับผิด คุณควรจะปรับปรุงตัวเองนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะควรปรับปรุงตัวเอง คุณจะมีปัญหากับผู้หญิงที่อายุมากกว่า คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี ในบางท่านเนี่ยอาจจะมีการซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่จัดบ้านใหม่ ในบางท่านน่ะอาจจะมีการเดินทางไกล ในบางท่านก็อาจจะย้ายที่อยู่ ในบางท่านก็ย้ายงาน ย้ายที่อยู่ หรืออาจจะย้ายที่อยู่ด้วยย้ายงาน บางท่านเนี่ยอาจจะย้ายโรงเรียนก็ได้นะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับการย้ายโรงเรียน การย้ายที่ทำงาน การย้ายมหาลัย การย้ายที่ทำงาน มีดวงเกี่ยวกับการย้ายที่อยู่ การย้ายที่ทำงานเข้ามา ช่วงนี้ควรจะประหยัดเงินนะคะ แต่คุณน่ะยังมีผู้หลักผู้ใหญ่แบบคอยเมตตาค่ะ เลขนำโชคเนี่ย เอ๋มองว่าเป็น8668 8668 8668 ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ